แม่งเดินยัดแบบเยอะเดินโดนอาร์เทริตี้แม่งก็ยืนแช่ คือแม่งไม่หลบเหี้ยอะไรเลย รับทุกอย่างเต็มๆไอ้ default หัวลบปั๊บ
น้องใช้ดาบ ใช้ตีใกล้พี่เปลี่ยนมือเดียวดีไหมวะถูก
ได้เอาเมื่อกี้เดจีว่าตีใกล้ปะ
ไม่คิดเฉยๆว่า
แล้วไม่ใช่รองเท้าวิ่งด้วย เดินเจอ one shot ไม่รอด
ไม่วันช็อตอันนี้รอดไง
ไม่ damage คู่อะ
อ๋อแต่ไม่ก็ไม่รอดอ๋อโอ้ใบเพราแปดจุดสาม
กับ
ขี่ลา
อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเร็ว
แล้วก็ ขวานอะไรวะไม่รู้อะเสื้อสายฟ้า
โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้วโรเบิร์ตอ่า damage คู่ damage คู่ตั้งใจนะ damage คู่นะ
ใช่เหรอไม่เอาแบแบพาวแปดจุดสามได้เลยเหรอ
อ่าน่าน่าจะเล่นไม่เป็นดูจากเซตนะน่าจะเล่นไม่เป็น
เปลี่ยนหัวดีกว่าเป็นหัวนี้
Ah, Luca. Bueno. Pignou. Bueno. Pignou. Bueno. Minions. Lule Pignou. Pignou. Pignou.
เหี้ยอะไรวะน่าเงินฟรี
ได้ได้พี่พี่โอ๊ตตั้งใจนะพี่เงินฟรีพี่ตั้งใจนะขอร้องโอเคไหม
พุทโธแบร์พาวอย่าแตะ
รอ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 ใจเย็นไม่ต้องรีบอ่ะโอเคโอเคโดนไม่โดน
หิว
ยังไม่ได้กินยาใช่ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่
เก็บยาไว้แล้วกำยาไว้แน่นๆเลยนะตอนโดน burst damage อะ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my
สามารถขอเช็คของหน่อย
โอ้อันนี้
แปดจุดสามแค่แปดพาวแหละจริงๆแล้วอะนั่นไม่แตก
อันนี้เหลือแต่หัว
เออแบบพาวซื้อแบบพาวพี่
เชฟขายออกอย่าง
เย้เย้กูไม่คนเฮียกูกำลัง
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?